โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ในที่สุดเนี่ยเพื่อนๆอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เอาจริงๆมันก็ไม่ถึงอาทิตย์แล้วนะ เหลืออีกเพียงแค่ประมาณ 3 วันเท่านั้นนะครับ กับการ์ดแพ็คเสริมของซีรีส์ 1AA กำลังจะอัปเดตเข้าสู่เกมนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ ตามหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นเลย มันจะมาในวันอังคารที่ 17 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ และในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปส่องข้อมูลการ์ดล่วงหน้าดีกว่า ว่าแพ็คนี้ที่จะมาตอนนี้เนี่ยมันมีการ์ดอะไรหลุดมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งขณะที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าการ์ดใหม่เนี่ยมันก็มีหลุดมาเรื่อยๆเพื่อนๆ ล่าสุดเนี่ยก่อนที่ผมจะอัดรู้สึกว่ามันเพิ่งหลุดมาเพิ่มอีกประมาณ 2 ใบมั้ง จากที่ผมตามดูอัปเดตนะครับ ในส่วนของการอัปเดตที่ผมช้าเนี่ยรอบนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆล่วงหน้านิดนึง พอดีเน็ตที่บ้านผมเนี่ยมันมีปัญหานะครับ มันใช้ไม่ได้ ต้องรอเขามาแก้ แล้วเขาเพิ่งมาแก้เสร็จวันนี้นะ ก็เลยได้มาทำคลิปเป็นวันนี้นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปส่องข้อมูลการ์ดที่มันหลุดออกมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูคลิปเปิดตัวกันสักหน่อยละกัน เพราะผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นคลิปนะครับ แล้วประเด็นคือคลิปเนี่ยมันว้าวเพื่อนๆมันว้าวเพราะฉะนั้นเรามาดูกันสักหน่อย มาครับ โอ้โหบอกเลยพร้อมบวกมากนะครับ มหกรรมเปิดซองจะกลับมาอีกแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าการรอบนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้แบบมีเยอะเหมือนตอนแรกไง เพราะมันเป็นชุดเสริมนะครับ รู้สึกว่ามีประมาณเท่าไหร่อะแถวๆ80ใบมั้ง นี่เลยครับ โอ้โห การ์ด Mew EX นะ ใครที่รอเล่นอยู่นะครับ เด็กพลังจิต บอกเลยว่าโหดแน่นอน ปูเตล่าตัวนี้อีกตัวนะครับ ใครที่เล่น deck EVO นะครับปวดหัวแน่นอน ก็ความสามารถเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยไปไล่ให้ดูนะ การ์ดทั้งหมดเลยนะครับที่หลุดออกมาตอนนี้นะ นี่ตัวใหม่ๆก็มาเพียบเลยนะครับ โหตื่นเต้นตื่นเต้น เอาจริงอยากเปิดซองมาก ใครที่แบบ อยากจะดูคลิปเปิดซองนะครับ ก็ติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะอ่ะก็คลิปจะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการหลุดดีกว่า ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการ์ดไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยสไนวีนะครับ ก็สำหรับสไนวีนะครับแน่นอนถ้ามันมาเนี่ยผมว่ามันมาครบ3ร่างแน่ๆเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน starter ของธาตุพืชนะครับ มีเลือด70 แล้วก็ท่าโจมตีเนี่ยต้องใช้2จี้เพื่อตี 40 นะครับ อันนี้ก็ ถ้าโจมตีเนี่ยเหมือนดาเนะเป๊ะเลยนะ ต่อมาตัวที่ 2 น้องเห็ดนะครับมอรูเหรอ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อว่าอะไรนะครับ ถ้าโจมตีเนี่ยจะใช้จี้พืช1ใบนะครับ โจมตี 20 หน่วยนะ มีพลังชีวิต 60 หน่วยนะครับ ก็โปเกมอนตัวนี้รู้สึกว่าจะมี 2 ร่างนะครับ ข้อมูลร่าง 2 เนี่ย ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีออกมานะ ใบต่อมาครับ mew EX เพื่อนๆ หลายคนรอใบนี้อยู่แน่นอนนะ ก็สำหรับความสามารถ mew นะครับ จะมีเลือด 130 หน่วยนะครับ เป็นโปเกมอนพื้นฐาน สามารถลงได้เลย แล้วก็ท่าโจมตีเนี่ยมี 2 ท่าครับ ท่าแรกจะเป็นไซช็อตนะครับ ใช้จี้พลังจิต 1 จี้ โจมตีได้ 20 หน่วย กับอีกท่าหนึ่งอันนี้เนี่ยโคตรโกงเพื่อนๆ มันคล้ายๆกับเมตามอนที่มีอยู่ตอนนี้เลยนะ คือจะใช้จี้อะไรก็ได้นะครับ 3 จี้ แต่สิ่งที่โกงกว่าเมตามอนเนี่ยก็คือ เราจะสามารถเลือกท่าโจมตีของโปเกมอนฝ่ายศัตรูที่กำลังอยู่ในช่อง Active นะครับ เพื่อเอามาใช้โจมตีนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า mew ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ใช้ง่ายนะครับ แล้วน่าจะใส่ได้ทุก deck เลยนะ ถ้าเกิดใครที่คิดอะไรไม่ออกนะครับ ใบถัดมาชิเงรุนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันชื่อว่าบลูนะสำหรับการ์ดเทรนเนอร์ใบนี้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับโปเกมอนฝ่ายเราทุกตัวจะได้รับ damage ลดลง 10 หน่วย จากโปเกมอนของฝ่ายศัตรูนะ บอกตรงความรู้สึกผมนะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะใบนี้ แต่ก็อาจจะช่วยยืนในช่วงต้นเกมได้พอสมควรนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอามาเคาน์เตอร์บางตัวอย่างเช่นพวกฟิเซอร์อะไรแบบนี้นะ ที่สามารถโจมตีแนวหลัง 10 หน่วยทุกตัวได้นะครับ ใบต่อมาครับเดเดเนะนะครับ จะเป็นโปเกมอนใหม่นะครับโปเกมอนสายฟ้า เป็นโปเกมอนพื้นฐานนะครับ ลงได้เลย skill โจมตีเนี่ยจะใช้จี้สายฟ้า 1 จี้นะครับ โจมตี 10 หน่วย แล้วก็จะมีโอกาสโยนเหรียญนะครับ ถ้าเราโยนออกหัวศัตรูเนี่ยก็จะติดสถานะอัมพาตนะ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นวาโปเรียนหรือว่าชาวาสนะครับ ไม่รู้ว่าชื่อญี่ปุ่นผมจำถูกหรือเปล่านะ ก็สำหรับชาวาสหรือว่าอีบุยน้ำตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าความสามารถน่าสนใจเพื่อนๆ skill โจมตีเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันจะใช้จี้ถึง 3 จี้นะครับ โจมตีด้วย Wave Splash damage 60 หน่วย แต่ที่น่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่ ability เพื่อนๆ ซึ่ง ability ของชาวาสสามารถใช้ที่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ความสามารถของมันก็คือใน turn ของเรานะครับ เราจะสามารถโยกจี้น้ำจากโปเกมอน1ตัวที่อยู่บน bench เอาไปให้โปเกมอนที่อยู่ในช่อง Active ได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปเกมอน support ที่ดีมากนะ เพราะโปเกมอนท่าน้ำเนี่ยมันมี combo 8 จี้อย่างคาซึมิอยู่แล้วด้วยนะครับ ใบถัดมาครับธามะธามะนะครับ ก็สำหรับน้องไข่ของเรานะครับ ก็จะอัปเกรดขึ้นมาโหดกว่าเดิมนะ เพราะใส่จี้อะไรก็ได้1จี้นะครับ เราจะสามารถนำจี้พืช1ใบจากกองเอามาแปะที่ตัวเขาได้นะ ถือว่าช่วยตั้ง deck ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นโปเกมอนพืชตัวใหม่นะครับ เอาจริงตัวนี้ผมไม่รู้จักเลย คือผมเล่นไม่ถึงนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นโปเกมอนพื้นฐานมีเลือด 100 ถ้าโจมตีเนี่ยจะใช้จี้พืช1จี้นะครับ โจมตีได้ 20 damage แต่ถ้ามีจี้พืชอีก 3 จี้ หรือพูดง่ายๆมีจี้พืชรวมแล้ว 4 จี้นะครับ จะสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีก 70 หน่วย รวมแล้วเป็น 90 หน่วยเลยครับ ใบถัดมานะครับลาเวสตานะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย มี 2 ร่างมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็อันนี้จะเป็นใบร่างแรกนะครับ จะมีเลือด 80 แล้วก็ใช้จี้ 2 ใบโจมตีได้ 30 หน่วยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร ใบถัดมาแมกมาครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่สามารถใช้ได้นะครับ damage เนี่ยต้องบอกว่าอัปเกรดขึ้นมากว่าเดิมเพื่อนๆเพราะว่าใช้จี้ไฟ 2 จี้ใช่ป่ะ damage เพิ่มจาก 50 เป็น 80 เลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือหลังจากที่โจมตีไปแล้วเนี่ยเราจะต้องดิจี้ไฟถึง 2 จี้นะครับ ก็ตรงนี้ถือว่ามีความเสี่ยงนะ แต่ก็อาจจะเอามาเลี้ยงเป็นโปเกมอนที่อยู่แนวหลังเพื่อเอามาใช้ปิดศัตรูก็ได้นะครับ เพราะแมกมาเนี่ยมันสามารถเอามา combo กับเทรนเนอร์ katsura ได้ สามารถเพิ่ม damage ได้อีก 30 หน่วยเลยนะครับ ใบถัดมาครับ pikachu นะครับสำหรับ pikachu ตัวนี้เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเวอร์ชันมินิของ pikachu EX เพื่อนๆ เพราะตัวนี้นะครับจะใช้จี้สายฟ้า 1 จี้โจมตีได้ 10 หน่วย แต่พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนโปเกมอนสายฟ้าที่อยู่ในช่อง bench ของเรานะครับ ก็ถ้ามีโปเกมอนสายฟ้า 3 ตัวอยู่ช่อง bench ก็จะโจมตีได้ 30 หน่วยนะ ใบถัดมาปูเตล่า EX ครับสำหรับปูเตล่า EX เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะเป็นหนึ่งในใบที่ยอดฮิตแน่นอน ด้วย ability Primeval Law นะครับ จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถ evo โปเกมอนในช่อง Active ได้นะครับ คือถ้าอยากจะโวต้องไปอยู่ด้านหลังนะ อีกทั้ง skill โจมตีเนี่ยก็ถือว่ารุนแรงนะครับ จะใช้จี้ต่อสู้ 1 จี้กับจี้อะไรก็ได้อีก 1 จี้นะครับ สามารถสร้าง damage ได้ถึง 80 หน่วยเลยครับ ต่อมาทอรัสครับสำหรับทอรัสนะครับ ก็จะมีเลือด 100 ใช้จี้อะไรก็ได้ 3 จี้นะครับ โจมตีได้ 40 damage แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับ เป็นโปเกมอน EX จะสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้นได้อีก 80 damage เพื่อนๆ หรือว่ารวมแล้วคือ 120 นะ ต้องบอกว่าโคตรแรงนะครับ เป็นโปเกมอนที่เอามาไว้ใช้เคาน์เตอร์โปเกมอน EX โดยเฉพาะนะ และถ้าลองดูอย่างเช่น mew นะ เลือดเขาแค่ 130 ใช่ป่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้ทอรัสตัวเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ใส่ซาคากิเข้าไปเพิ่ม damage อีก 10 แต้มเนี่ย เท่ากับว่าสามารถ one shot mew ได้เลยนะ ไปถัดมา Leaf Trainer Leaf นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆ มันจะชื่อบูนะตัวนี้ ความสามารถก็คือลด cost ในการหนีนะครับของโปเกมอน Active ลง 2G ครับ เอาจริงเทรนเนอร์ที่ออกมา 2 ใบต้องบอกว่ามันไม่ค่อยแรงทั้ง 2 ใบนะ แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ยผมว่า Leaf ใบนี้น่าจะมีโอกาสได้ใช้มากกว่า Blue เมื่อสักครู่นะครับ ใบถัดมาครับมาชาโดนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นโปเกมอนต่อสู้นะเพื่อนๆ skill โจมตีจะใช้จี้ต่อสู้ 1 จี้กับจี้อะไรก็ได้อีก 1 จี้นะครับสร้าง damage ได้ 40 หน่วย ซึ่งจะมีความสามารถพิเศษนะครับถ้าโปเกมอนฝ่ายเราโดนศัตรูฆ่าตายใน turn ล่าสุดนะครับ damage ของโปเกมอนตัวนี้มันจะเพิ่มอีก 60 damage เพื่อนๆพูดง่ายๆคือท่านี้มันเป็นท่าแก้แค้นนะใช้เพียงแค่ 2 จี้โจมตีได้สูงถึง 100 damage เลยครับอ่ะก็สำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นเซตการ์ดชุดแรกที่มันหลุดออกมานะแล้วก็ถัดมาครับเดี๋ยวผมขอมาอัปเดตทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วกันเพราะว่าทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันมีการ์ดมาเพิ่มนะครับเอาจริงๆการ์ดที่มาเพิ่มในวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มันมี 2 ใบเพื่อนๆใบแรกเนี่ยเราดูไปแล้วนะก็คือ pikachu ตัวนี้กับอีกใบหนึ่งนะครับจะเป็นนี่เลยขุยโปเกมอนครับซึ่งขุยอันนี้เนี่ยความสามารถของมันผมบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยโคตรน่าสนใจเพื่อนๆมันจะสามารถทำให้โปเกมอนศัตรูที่อยู่ในกองทิ้ง1ใบนะครับนำกลับมาอยู่ที่ bench ได้เพื่อนๆแต่อันนี้ผมย้ำอีกทีก่อนนะของโปเกมอนศัตรูนะครับไม่ใช่โปเกมอนเรานะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีไอ้การ์ดเทรนเนอร์ที่ไว้ใช้สลับตำแหน่งใช่ป่ะแล้วศัตรูเขาเหลือโปเกมอนตัวใหญ่ตัวเดียวนะครับเราก็อาจจะใช้คุยอันเนี้ยเรียกโปเกมอนตัวเล็กๆจากในกองทิ้งที่ตายไปแล้วนะครับเอากลับเข้ามาในสนามเพื่อเอามาสลับแล้วก็โจมตีปิดเกมก็อาจจะเป็น combo ปิดเกมใหม่ที่จะมาในการ์ดชุดต่อไปได้นะครับสำหรับตรงนี้นะก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งส่วนการ์ดอื่นๆเนี่ยจากที่ผมดูนะก็คือมันเหมือนเลยนะครับ อ๋อใช่แล้วก็ใน PV นะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็มีสรุปด้วยโปเกมอนอื่นๆที่พบเจอนะครับมีตัวอะไรบ้างนะโดยที่เขานำมาใส่ไว้ตรงนี้เนี่ยเพราะโอกาสสูงมากนะครับที่โปเกมอนที่อยู่ใน PV มันจะเป็นการ์ดที่อยู่ในเซตนี้ด้วยนะในส่วนของการ์ดก็จบไปนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายหน่อยละกันสำหรับกิจกรรมต่อไปที่จะถูกเพิ่มเข้ามาด้วยหนึ่งก็คือคอนเทนต์ PVE นะครับที่ไว้เล่นแบบโซโล่นะ Expert Solo Battle นะครับแน่นอนว่าบอทที่มาเป็นคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยมันก็จะใช้การ์ดในซองใหม่ด้วยนะตรงนี้ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถรับของรางวัลได้แบบฟรีๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับกิจกรรม Holiday Countdown Campaign นะครับเป็นกิจกรรมฉลองอัปเดตซองใหม่นั่นแหละพอเขาจะแจก นาฬิกาทรายที่ไว้ใช้เปิดซองนะครับรวมแล้วทั้งหมดอีก36ชิ้นเลยระยะเวลานะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่16เพื่อนๆ17แล้วก็18นะครับเขาจะแจกผ่านทางจดหมายวันละ12ชิ้นซึ่งตรงนี้เพื่อนๆจะต้องเข้ามากดรับเองนะของรางวัลเนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่24ชั่วโมงเท่านั้นนะครับหมายความว่าวันไหนถ้าเพื่อนๆไม่ได้เข้ามาก็คือชวดซองฟรีไป1ซองเลยนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลการ์ดชุดใหม่ที่กำลังจะเข้าในวันที่17ที่จะถึงนี้มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการ์ดชุดใหม่นะครับอยากจะเล่น deck ไหนอยากจะเล่นตัวไหนนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ถ้ามันมีข้อมูลอะไรอัปเดตที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะรีบทำสรุปเอามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด sub ช่องผมก็กดไว้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。